สวัสดีครับ อัปเดตฝนฟ้าพายุกันนะฮะวันนี้วันอาทิตย์นะครับ ก็มีเหนือความคาดหมายเล็กน้อยเนื่องจากว่าหย่อมวันนี้วิ่งไวมากฮะ วิ่งเข้าประเทศไทย วันนี้ประเทศไทยฮะก็จะเริ่มได้รับผลกระทบจากอิทธิพลของหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงแล้วนะครับ จากเมื่อวานที่เพิ่งพูดว่ายังอยู่กลางทะเลจีนใต้อยู่เลยมาไวกว่าเดิมนะครับมาไวกว่าเดิมเล็กน้อยวันถึงสองวัน ก็ดีเหมือนกันก็คลายร้อนนะพี่น้อง โดยเริ่มจากภาคอีสานล่างนะฮะและก็ภาคตะวันออกก่อนมาดูรายละเอียดกันเลยครับจากภาพถ่ายดาวเทียมนะฮะของซูมเอิร์ธนะฮะขณะนี้หย่อมโลนะฮะกำลังแรงเคลื่อนเข้าประชิดชายฝั่งเวียดนามนะฮะ เป็นที่เรียบร้อยด้วยความเร็วลมสามสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงฮะ ความกดใกล้ศูนย์กลางพันกับอีกเจ็ดมิลลิบาร์ทิศทางพายุน้อยลูกนี้ฮะก็เคลื่อนไปทางทิศตะวันตกค่อนไปทางใต้เล็กน้อยเห็นไหมครับ มาดูคาดการณ์การเคลื่อนตัวของหย่อมโลกำลังแรงลูกนี้กันเลยครับจากโมเดลของ อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ นะครับ หย่อม L แรงลูกนี้ครับ จะเคลื่อนผ่านประเทศ กัมพูชานะเห็นไม่ค่อยชัดนะเข้าทางอีสานล่างแล้วก็ทะลุภาคตะวันออกเป็นดับแรกก่อน เอามาผมว่ามาดูมาดูวงไซโคนิกกันชัดๆเลยดีกว่าโดยวันนี้ผมจะใช้พื้นลม ระดับเจ็ดร้อยเฮกโตปาสคาลนะฮะสูงจากพื้นดิน สามพันห้าร้อย เมตรหรือ สามจุดห้า กิโลเมตรฮะ ซึ่งชั้นนี้ก็เป็นชั้นลมมรสุมระดับปานกลางนะฮะ แล้วก็สามารถทำให้เกิดเมฆได้หลายเซลล์แล้วก็มีฝนปานกลางถึง ปานกลางขึ้นไปถึงหนักได้ฮะโดยจับการเคลื่อนที่ของหย่อมนะครับมันจะดูชัดกว่าเนื่องจากอะไรครับ ก็เนื่องจากว่าพื้นกระแสลมบนห้าร้อยมันเห็นไหมครับพี่น้องตามภาพไม่เป็นทรงกลวยทำให้ดูการเคลื่อนลำบากเห็นไหมครับเหตุเพราะว่าความเร็วและความแรงของหย่อมโลยังไม่ถึงระดับ depression ขึ้นไปนั่นเองฮะ แต่ก็ให้ฝนหนักเช่นเดียวกันนะครับพายุเหมือนคล้ายๆพายุแหละครับ แถมหลังคาก็ปลิวน้อยกว่าด้วยฮะเน้นน้ำล้วนๆนะพี่น้องโดยพี่น้องจะเห็นชัดเจนว่าหย่อมนั้นเคลื่อน ในแนวทิศตะวันตกนะฮะ ตรงๆเลยผ่านประเทศกัมพูชาเลาะด้านล่างภาคอีสานนะฮะมาซุกนะวันนี้มาซุกอยู่ตรงภาคตะวันออกนะฮะ สำหรับในวันนี้ก่อนนะฮะและพรุ่งนี้ก็ค่อยคงค่อยๆเคลื่อนไปทางแนวตะวันตกนี้แหละครับเดี๋ยวพรุ่งนี้มาอัปเดตกันอีกที ลักษณะอย่างนี้ฮะพื้นที่ตามลูกศรในแนววงขอบไซโคนิกฮะตามภาพฮะจะมีฝนกระจายในระดับเล็กน้อยถึงปานกลางโดยทั่วไปนะฮะได้ทั่วไปโดยคาดหมายปริมาณฝนสะสมนะยี่สิบสี่ชั่วโมงวันนี้ วันนี้ผมไม่ใช้ค่า relative พื้นลมห้าร้อยนะครับ เพราะว่าโอกาสคลาดเคลื่อนสูงวันนี้เราใช้โมเดลฝนสะสมกันน่าจะใกล้เคียงกว่าฮะต้องมีคนบ่นแน่เลยปรับเปลี่ยนไปเรื่อยนะไอ้ดน เช้าวันนี้ฮะวันที่สิบเก้ากันยายนจนถึงเช้าวันพรุ่งนี้วันที่ยี่สิบกันยายนนะฮะวันนี้ฝนตกกระจายได้ทั้งวันนะครับเช้าสายบ่ายดึกรุ่งสางนะฮะเพราะว่ามันมันเป็นฝนจากหย่อมนะ จากเอ่อเหมือนพายุเข้านะครับ ภาคเหนือก็จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่ฮะกระจายตกเล็กน้อยได้ในบริเวณจังหวัดเชียงใหม่นะฮะเชียงรายตาก พิจิตรและจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็จะมีฝนปริมาณฝนฟ้าคะนองกระจายร้อยละหกสิบของพื้นที่ฮะมี ฝนตกมากได้ในบริเวณจังหวัดสุรินทร์ บุรีรัมย์นครราชสีมาขอนแก่นมหาสารคามอันนี้เน้นฝนเยอะนะ ภาคกลางนะก็มีปริมาณฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่มีฝนตกส่วนใหญ่บริเวณจังหวัดลพบุรี สระบุรีพระนครศรีอยุธยานครปฐมนะฮะ กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะฮะจังหวัดอื่นก็ก็สามารถตกได้นะครับพี่น้องก็ดูดูแนวฮะถ้าเป็นสีเหลืองๆเขียวๆมันก็ตกฮะเล็กน้อยปานกลางภาคตะวันออกฮะมีฝนฟ้าคะนองกระจายร้อยละแปดสิบของพื้นที่ฮะแล้วก็มีปริมาณฝนตกส่วนใหญ่ ได้ในบริเวณจังหวัดนครนายกฮะปราจีนบุรีสระแก้วฉะเชิงเทรา ชลบุรีระยองจันทบุรีและจังหวัดตราดนะครับภาคใต้ก็จะมีฝนฟ้าคะนองกระจายร้อยละสี่สิบของพื้นที่ฮะฝนจะตกได้ส่วนใหญ่ก็บริเวณจังหวัดเพชรบุรีนะฮะประจวบคีรีขันธ์ และก็พื้นที่ทางแนวรับลมมรสุมนะฮะ อ่ามันจะเป็นลมมรสุมตะวันตกนะฮะเซาเวสนะฮะวิ่งเข้าหาหย่อมนั่นแหละครับก็ได้แก่พังงาภูเก็ตกระบี่ตรังสตูลนราธิวาสนะครับ
สำหรับคลื่นลมในทะเลอันดามันและฝั่งอ่าวไทยนะครับ ก็วันนี้ก็ยังไม่ไม่แรงนะฮะเท่าที่ดูตามสเกลนะฮะก็ไม่เกินหนึ่งเมตร
ก็ประมาณนี้ก่อนนะครับพี่น้องก็มาเตือนกันนะเตรียมขันไว้รองน้ำด้วยวันนี้มาไวจังเลยสวัสดีครับ